นี่ สีเหลืองๆก็มีด้วย เป็นยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวแข่งกับดอกไม้กัน ใครสวยกว่ากัน สวยๆงามๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ เราทำคลิปก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ด้านบนนู่นนะคะ ก็จะเป็นทองอุไรเหมือนเดิมนะคะเพื่อนนะ ทองอุไรเหมือนเดิม เยอะจริงๆนะ ต้องขอบคุณ ไปฝากเพื่อนๆ ด้านหลังก็เห็นไหมคะ ตึกนะคะ มีแต่ตึกเลย เป็นแถวเลยนะคะเพื่อนเป็นแถวเลย กล้องซูมเข้าไป นะคะ สวยไหมคะ การรับชมนะคะ รับชมคลิปนี้ให้มีความสุขกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบายบาย ดอกไม้อีกแล้วค่ะ ดอกไม้ สีม่วงเยอะเลย เนี่ย เขาเรียกดอกอะไร ต้อยติ่งไหม ต้อยติ่งไหมคะเพื่อนๆ ต้อยติ่งไหม ไม่ได้ไปสวนนะคะ ก็ออกมาตามสาธารณะเนาะสวนสาธารณะนะ ให้ เห็นไหมคะ ก็ได้มีงามๆโอ้ย <laughs> สวยมากเลยจ้าเพื่อนๆด้านหลังเนี่ย ดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลย มอร์นิ่งยามเช้านะคะ ออกกำลังกายไปด้วย รับความสดชื่นในยามเช้าเนาะ รับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกัน ดอกไม้สวยงามจ้าเช้านี้เนาะ นะคะ เนี่ย สดชื่นนะคะ ดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนจ๋าดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลย สวยงามเนาะสวยงาม ต้อยติ่งเพื่อนๆเนาะสวยงามเมื่อยามเช้านะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กันและกันในยามเช้านะ ดอกต้อยติ่งใช่ไหมสี เนี่ย <laughs> ต้อยติ่งงามๆเพื่อนๆนี่ สวยไหมคะต้อยติ่ง ต้อยติ่งงามๆเลยเนาะ เนี่ย ผู้จัดก็จะให้การรับชมนะคะ รับชมคลิปนี้ให้มีความสุขกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบายบายนี่ สีเหลืองๆก็มีด้วย เป็นยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวแข่งกับดอกไม้กัน ใครสวยกว่ากันนะคะ สีเหลืองๆนี่ไม่แน่ใจว่าดอกดาวกระจายหรือเปล่า นะเพื่อนๆจ๋า ใช่ดอกดาวกระจายหรือเปล่าเนาะใครมีความรู้เรื่องดอกไม้เนาะจะดูนะคะ ดอกต้อยติ่งงามๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ดูผู้จัดไปด้วยนะ สวยมากเลยด้านหลัง เป็นแถวเลยไปฝากเพื่อนๆ ด้านหลังก็เห็นไหมคะ ตึกนะคะ มีแต่ตึกเลย สวยงามๆกันเลยเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุก สวยๆงามๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ เราทำคลิปก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะคะ ดูนะคะ ดอกต้อยติ่งงามๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ดูผู้จัดไปด้วยนะ สวยมากเลยด้านหลัง เป็นแถวเลยไม่ได้ไปสวนนะคะ ก็ออกมาตามสาธารณะเนาะสวนสาธารณะนะ ให้ เห็นไหมคะ ก็ได้มีงามๆออกกำลังกายไปด้วย รับความสดชื่นในยามเช้าเนาะ รับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกัน ดอกไม้สวยงามจ้าเช้านี้เนาะ การรับชมนะคะ รับชมคลิปนี้ให้มีความสุขกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบายบายนะคะ สีเหลืองๆนี่ไม่แน่ใจว่าดอกดาวกระจายหรือเปล่า นะเพื่อนๆจ๋า ใช่ดอกดาวกระจายหรือเปล่าเนาะใครมีความรู้เรื่องดอกไม้เนาะ สวัสดีนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ เราทำคลิปก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะคะ ผู้ปลูกและผู้ดูแลด้วยนะ งามไปหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ได้มีดอกไม้สวยๆนะคะ เอามาอวดฝากออกกำลังกายไปด้วย รับความสดชื่นในยามเช้าเนาะ รับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกัน ดอกไม้สวยงามจ้าเช้านี้เนาะ เป็นแถวเลยนะคะเพื่อนเป็นแถวเลย กล้องซูมเข้าไป นะคะ สวยไหมคะ <laughs> ต้อยติ่งงามงามเพื่อนๆนี่ สวยไหมคะต้อยติ่ง ต้อยติ่งงามๆเลยเนาะ เนี่ย ผู้จัดก็จะให้สวยงามๆกันเลยเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกสวยงามๆกันเลยเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกนี้ สีเหลืองๆก็มีด้วย เป็นยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวแข่งกับดอกไม้กัน ใครสวยกว่ากัน โอ้ย <laughs> สวยมากเลยเจ้าเพื่อนๆด้านหลังเนี่ย ดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลย มอร์นิ่งยามเช้านะคะ ไม่ได้ไปสวนนะคะ ก็ออกมาตามสาธารณะเนาะสวนสาธารณะนะ ให้ เห็นไหมคะ ก็ได้มีงามๆ <laughs> ดอกไม้ใครสวยกว่ากันจ้านะคะ ไปตามเรื่องตามเราของเรานะความสดชื่นนะเพื่อนๆเนาะ นี่มุมนี้ด้วยสวัสดีนะคะ ไปฝากเพื่อนๆ ด้านหลังก็เห็นไหมคะ ตึกนะคะ มีแต่ตึกเลย ผู้ปลูกและผู้ดูแลด้วยนะ งามไปหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ได้มีดอกไม้สวยๆนะคะ เอามาอวดฝากดูนะคะ ดอกต้อยติ่งงามๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ ดูผู้จัดไปด้วยนะสวยมากเลยด้านหลัง เป็นแถวเลยออกกำลังกายไปด้วยรับความสดชื่นในยามเช้าเนาะ รับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกันดอกไม้สวยงามจ้าเช้านี้เนาะ นะคะสีเหลืองๆนี่ไม่แน่ใจว่าดอกดาวกระจายหรือเปล่า นะเพื่อนจ๋า ใช่ดอกดาวกระจายหรือเปล่าเนาะใครมีความรู้เรื่องดอกไม้เนาะ นะคะเนี่ย สดชื่นนะคะดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนจ๋าดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยสวยงามเนาะสวยงาม ต้อยติ่งสวยงามๆกันเลยเนาะ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุก โอ้ย <laughs> สวยมากเลยจ้าเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลย มอร์นิ่งยามเช้านะคะนี่ สีเหลืองๆก็มีด้วย เป็นยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวแข่งกับดอกไม้กันใครสวยกว่ากัน โอ้ย <laughs> สวยมากเลยจ้าเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลย มอร์นิ่งยามเช้านะคะ เนี่ย สดชื่นนะคะ ดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนจ๋าดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยสวยงามเนาะสวยงาม ต้อยติ่งนะ โอ้ย <laughs> สวยมากเลยจ้าเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลย มอร์นิ่งยามเช้านะคะการรับชมนะคะรับชมคลิปนี้ให้มีความสุขกันนะคะคลิปนี้ก็ขอ bye bye ดูนะคะ ดอกต้อยติ่งงามๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ดูผู้จัดไปด้วยนะสวยมากเลยด้านหลัง เป็นแถวเลย ดอกไม้อีกแล้วค่ะดอกไม้ สีม่วงเยอะเลยเนี่ย เขาเรียกดอกอะไรต้อยติ่งไหม ต้อยติ่งไหมคะเพื่อนๆต้อยติ่งไหม ออกกำลังกายไปด้วยรับความสดชื่นในยามเช้าเนาะ รับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกันดอกไม้สวยงามจ้าเช้านี้เนาะ นี่ สีเหลืองๆก็มีด้วย เป็นยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวแข่งกับดอกไม้กันใครสวยกว่ากัน ผู้ปลูกและผู้ดูแลด้วยนะ งามไปหมดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ได้มีดอกไม้สวยๆนะคะเอามาอวดฝากนะคะเนี่ย สดชื่นนะคะดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนจ๋าดอกต้อยติ่งทั้งนั้นเลยสวยงามเนาะสวยงาม ต้อยติ่งนะ <laughs> ต้อยติ่งงามๆเพื่อนนี่ สวยไหมคะต้อยติ่ง ต้อยติ่งงามๆเลยเนาะ เนี่ย ผู้จัดก็จะให้นะคะสีเหลืองๆนี่ไม่แน่ใจว่าดอกดาวกระจายหรือเปล่า นะเพื่อนจ๋า ใช่ดอกดาวกระจายหรือเปล่าเนาะใครมีความรู้เรื่องดอกไม้เนาะ นะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ด้านบนนู่นนะคะ ก็จะเป็นทองอุไรเหมือนเดิมนะคะเพื่อนนะทองอุไรเหมือนเดิม นะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ด้านบนนู่นนะคะ ก็จะเป็นทองอุไรเหมือนเดิมนะคะเพื่อนนะทองอุไรเหมือนเดิมดูนะคะ ดอกต้อยติ่งงามๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ดูผู้จัดไปด้วยนะสวยมากเลยด้านหลัง เป็นแถวเลย โอ้ย <laughs> สวยมากเลยจ้าเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลย มอร์นิ่งยามเช้านะคะสวยงามๆกันเลยเนาะ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุก ออกกำลังกายไปด้วยรับความสดชื่นในยามเช้าเนาะ รับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกันดอกไม้สวยงามจ้าเช้านี้เนาะ